ชื่อเรื่องเสียงกรีดสุดท้าย สายฝนโปรยลงมาเป็นม่านบางๆ ในคืนอับทึบของเมืองเล็กๆ ที่ชื่อ แม่สายเหนือ เมืองนี้ดูเหมือนสงบ แต่ภายในความเงียบนั้นกลับซ่อนบางสิ่งที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึง ผู้คนปิดประตูบ้านแน่นหนาทุกค่ำคืน โดยเฉพาะคืนวันศุกร์ วันที่เสียงกรีดร้องลึกลับมักดังขึ้นเสมอ หญิงสาว3คนได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยในช่วง2 เดือนที่ผ่านมา ไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอหายไปที่ไหน เหลือไว้เพียงสัญลักษณ์ประหลาดที่ถูกขีดไว้บนผนังไม้บ้านของพวกเธอ ราวกับร่องรอยที่ใครตั้งใจฝากไว้ให้เห็น และทุกครั้งก่อนที่พวกเธอจะหายไป เพื่อนบ้านใกล้เคียงต่างยืนยันว่าได้ยินเสียงกรีดร้องดังลั่นออกมาจากบ้านในค่ำคืนนั้น คดีนี้ถูกส่งต่อมายังร้อยตำรวจเอกปวิน นายตำรวจสืบสวนหนุ่มจากกรุงเทพที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เขาเชื่อเพียงหลักฐานและเหตุผล แต่เมื่อเหยื่อรายที่สี่หายไปต่อหน้าต่อตา เขาเริ่มสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่อาจไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดา ตอนที่1เสียงแรก คืนฝนตกหนัก สายฟ้าแลบว่าไปทั่วท้องฟ้า บ้านไม้เก่าใกล้ทุ่งนาถูกปิดเงียบ ราวกับเจ้าของไม่อยู่ แต่ในเงามืดกลับมีเสียงฝีเท้าเบาๆ ก้าวไปมาอย่างไร้ทิศทาง ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้น มันกรีดผ่านอากาศ ราวกับเสียงเล็บขูดกระจก ทั้งหมู่บ้านสะดุ้งตื่น แต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู รุ่งเซิ่งตำรวจตรวจสอบบ้านหลังนั้น พบเพียงคราบเลือดเล็กน้อยบนพื้น และสัญลักษณ์ประหลาดคล้ายอักษรโบราณ ถูกขีดไว้บนผนังไม้ สีของมันเหมือนถูกเขียนด้วยเลือดที่ยังไม่แห้งสนิท ตอนที่2ร้อยตำรวจเอกปวิน ปวินยืนอยู่หน้าบ้านที่กลายเป็นที่เกิดเหตุ ดวงตาคมกวาดมองรอบๆด้วยสายตานักสืบ เขาเคยเจอคดีฆาตกรรมโหดมาไม่น้อย แต่สิ่งนี้กลับไม่เหมือนที่เคยเจอ สัญลักษณ์บนผนังทำให้เขาขมวดคิ้ว มันไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ตัวอักษรที่ฉันเคยเห็น เขาพึมพำกับตนเอง ชาวบ้านพากันรุมล้อมอยู่ห่างๆ สีหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว คุณตำรวจครับ คืนนี้เสียงมันดังอีกแน่ๆ ชายชราคนหนึ่งเอ่ยเสียงสั่น ใครได้ยินมันจะมาเอาตัวไป ปวินส่ายหน้า ไม่มีผีสางหรอกลุง มีแต่มนุษย์ที่ทำเรื่องพวกนี้ แต่ลึกๆในใจเขากลับไม่มั่นใจนัก ตอนที่3ตู้ไม้ปิดตาย ขณะที่ตรวจสอบบ้าน ปวินพบตู้ไม้เก่าๆถูกปิดตายด้วยตะปูสนิม เขาตัดสินใจงัดมันออก กลิ่นอับชื้นลอยออกมาพร้อมความหนาวเย็นผิดปกติ ภายในตู้ว่างเปล่า แต่ผนังด้านในเต็มไปด้วยรอยเล็บข่วนเป็นทางยาว และคราบเลือดแห้งกรังเป็นจุดๆ ปวินเอื้อมมือสัมผัสเบาๆ และทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงกรีดร้องสะท้อนออกมาจากไม้ เบาแต่ชัดพอให้ขนลุกซู่ เขาถอยออกมา หัวใจเต้นแรง นี่มันอะไรกันแน่ ตอนที่ 4 หลักฐานที่เลือนหาย ปวินหยิบเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมา เขาเปิดเครื่องบันทึกทิ้งไว้ในตู้ หวังจับเสียงประหลาดนั้น แต่เมื่อฟังกลับในสำนักงาน สิ่งที่ได้คือความเงียบสนิท ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจของเขาเอง เพื่อนตำรวจที่นั่งฟังด้วย หัวเราะเบาๆ บางทีนายอาจคิดไปเองนะปวิน แต่ปวินไม่หัวเราะ เขายังคงได้ยินเสียงกรีดร้องนั้นในหัว แม้เครื่องจะไม่บันทึกไว้ ตอนที่ 5 เหยื่อรายที่ 4 คืนวันศุกร์มาถึงอีกครั้ง หญิงสาวชื่อดาริน โทรหาปวินด้วยเสียงสั่น เธอบอกว่าได้ยินเสียงกรีดร้องเมื่อคืนก่อน และกลัวว่าตนเองจะเป็นรายต่อไป ปวินรีบไปหาที่บ้าน แต่สายฝนเทลงมาอย่างบ้าคลั่ง ท้องฟ้าผ่ารัวๆ เมื่อไปถึงเขาพบเพียงประตูบ้านที่เปิดอ้า และภายในว่างเปล่า บนผนังไม้มีสัญลักษณ์เดียวกันถูกขีดไว้ ปวินกัดฟันแน่น คราวนี้มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราเลยงั้นหรือ ตอนที่ 6 พิธีกรรมเก็บเกี่ยวเสียง เบาะแสเดียวที่เหลืออยู่ทำให้ปวินไปหาพระชราที่วัดกลางเมือง พระรูปนั้นเมื่อเห็นสัญลักษณ์ก็หน้าเปลี่ยนสีทันที นี่คือเครื่องหมายของพิธีกรรมเก่าแก่ เรียกว่าพิธีเก็บเกี่ยวเสียง
พระอธิบายว่า พิธีนี้เชื่อว่าผู้ประกอบพิธีสามารถยืดอายุขัยได้ หากได้ยินเสียงกรีดร้องสุดท้ายของเหยื่อก่อนตาย พลังชีวิตของเหยื่อจะถูกผนึกอยู่ในเสียงนั้น ใครได้ยินเสียงจะถูกสาปและไม่รอดพ้น ปวินฟังแล้วไม่อยากเชื่อ แต่สิ่งที่เจอก็ทำให้เขาไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป ตอนที่ 7 ฝันร้ายของปวิน หลังจากได้ฟังคำอธิบายจากพระชรา คืนนั้นปวินกลับไปพักที่บ้านพักตำรวจ แต่ความเหนื่อยล้าก็ไม่ได้ทำให้เขาหลับสนิท เขาฝันเห็นภาพหญิงสาวสวมชุดขาว ยืนอยู่ในห้องมืดที่เต็มไปด้วยเสียงสะท้อน เธอกรีดร้องด้วยน้ำเสียงแตกพร่า เสียงนั้นเหมือนจะดังก้องไปทั้งโลก และทันใดนั้น เธอหันหน้ามา ใบหน้าซีดเผือดเต็มไปด้วยรอยเลือด ริมฝีปากแหว่งฉีกอ้ากว้าง ช่วยฉัน ก่อนที่เสียงนี้จะกลืนคุณไปด้วย ปวินสะดุ้งตื่น ลมหายใจถี่แรง เขามองไปรอบๆห้องทุกอย่างยังปกติ แต่เสียงกรีดร้องนั้น มันยังดังอยู่ข้างหู แม้ว่าเขาจะตื่นแล้วก็ตาม ตอนที่ 9 ห้องไม้ปิดตาย ปวินกลับไปที่บ้านร้างกลางป่า ที่ซึ่งเหยื่อคนก่อนๆเคยพบร่องรอย เขาตามเสียงในหัวไปจนถึงห้องเล็กด้านหลังบ้าน ห้องนั้นถูกปิดตายด้วยโซ่สนิม เขาใช้ชะแลงงัดออก เสียงโซ่กระทบกันดังก้องในความมืด เมื่อประตูเปิดออก กลิ่นเหม็นคาวเลือดเก่าก็พุ่งออกมา ข้างในมีเพียงกระจกแตกเกลื่อนพื้น ร่องรอยการต่อสู้ และคราบเลือดที่ซึมติดผนังไม้ ปวินก้าวเข้าไปเพียงแค่ไม่กี่ก้าว เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนราวกับมีใครกรีดร้องอยู่ในหูโดยตรง เขารีบหันไปมองแต่ไม่มีใคร สิ่งเดียวที่เห็นคือเงาของตัวเองสะท้อนในกระจกแตก ซึ่งปากของเงานั้นกำลังอ้ากรีดร้อง ทั้งที่ตัวเขาเงียบสนิท
ตอนที่ 9 เมืองที่ถูกสาป เช้าวันถัดมา ปวินพยายามสืบถามชาวบ้าน แต่ทุกคนปิดปากเงียบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรนอกจากหญิงชราคนหนึ่งที่สั่นเทาเล่าออกมา ทุก10 ปี เมืองนี้ต้องส่งเสียงกรีดร้องให้กับมัน เธอไม่พูดว่ามันคือใครหรืออะไร เพียงแต่บอกว่าหากพิธีไม่สมบูรณ์ เสียงนั้นจะหลงค้าง และเริ่มตามล่าใครก็ตามที่ได้ยิน พวกเราทำผิดไป ครั้งนี้เสียงเลยยังไม่ดับ ปวินเริ่มปินชิ้นส่วนความจริงเข้าด้วยกัน มีใครบางคนในเมืองนี้เป็นผู้สืบทอดพิธี และกำลังใช้เสียงของเหยื่อเพื่อบางอย่างที่เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ ตอนที่ 10 เงื่อนงำที่ซ่อนอยู่ ปวินได้เบาะแสจากเอกสารเก่าในห้องเก็บของเทศบาล เมื่อตรวจสอบรายชื่อหญิงสาวที่หายไป เขาพบว่าเหยื่อทั้งหมดมีจุดร่วม พวกเธอล้วนเป็นหลานหรือญาติห่างๆของครอบครัวใหญ่ตระกูลหนึ่งในเมือง และครอบครัวนั้นก็คือครอบครัวของนายกเทศมนตรีปัจจุบัน ในแฟ้มยังมีภาพถ่ายเก่าขาวดำ ภาพพิธีกรรมกลางคืน โดยมีสัญลักษณ์เดียวกันบนพื้นดิน และผู้คนยืนล้อมรอบตู้ไม้ ใจของปวินเริ่มหนักอึ้ง นี่มันไม่ใช่แค่ฆาตกรรมธรรมดา แต่มันคือการบูชายัญ
ตอนที่ 11 เผชิญหน้า ปวินตัดสินใจบุกเข้าไปที่บ้านพักของนายกเทศมนตรีในคืนวันศุกร์ เขาพบห้องโถงใหญ่ที่พื้นถูกขีดสัญลักษณ์เดียวกัน กลางห้องมีเก้าอี้ไม้ถูกผูกด้วยโซ่ และมีคราบเลือดเก่าเต็มไปหมด เสียงกรีดร้องดังขึ้นทันทีที่เขาก้าวเข้าไป แต่ชายชราที่เป็นนายกเทศมนตรีกลับยืนยิ้ม ในที่สุด ผู้พิทักษ์เสียงก็มาแล้ว คุณทำทั้งหมดนี้ใช่ไหม เอาพวกเธอไปไหน ปวินตะโกน ชายชราหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นจะเป็นของฉันตลอดกาล แต่เธอสิประวิน เธอได้ยินเสียงแล้วใช่ไหม ปวินสงัก เขารู้ตัวดีว่ามันสายเกินไปแล้ว ตอนที่ 12 เสียงของตัวเอง การปะทะกันเริ่มต้นขึ้น ปวินพยายามจับกุมชายชรา แต่สัญลักษณ์บนพื้นเริ่มเรืองแสง เสียงกรีดร้องดังขึ้นราวกับพายุโหมกระหน่ำ ปวินล้มลงกับพื้น มือกุมหู เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงของหญิงสาวอีกต่อไป มันคือเสียงของเขาเอง เสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ เสียงที่กรีดร้องสุดชีวิต เขามองไปที่กระจกบานหนึ่งที่ยังไม่แตก เงาของเขาในนั้นกำลังกรีดร้อง ทั้งที่เขาไม่ได้ขยับปากเลยแม้แต่น้อย ไม่นะ นี่ไม่ใช่เรื่องจริง ตอนที่ 13 คืนสุดท้าย ฝนกระหน่ำ เมืองทั้งเมืองจมอยู่ในความมืด ปวินสะบัดตัวหนีออกจากบ้านนั้น วิ่งไปจนถึงบ้านร้างกลางป่าอีกครั้ง เขาพยายามหาทางหยุดพิธีกรรม เขาพบห้องไม้ที่เคยงัดไว้ ข้างในปรากฏร่างของหญิงสาวเหยื่อทั้งหมด พวกเธอนั่งพิงผนัง ปากอ้า กรีดร้องโดยไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ใบหน้าทุกคนหยุดค้างในวินาทีก่อนตาย ดวงตาเบิกกว้างไร้แวว แต่ในหัวของพวิน เสียงกรีดร้องเหล่านั้นกลับดังสนั่นราวกับนรกทั้งนรก เขาทรุดลง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ตอนที่ 14 เสียงที่ไม่ดับ ปวินพยายามใช้ปืนยิงใส่สัญลักษณ์บนผนัง เลือดสดๆกระเด็น แต่แทนที่เสียงจะหายไป มันกลับดังขึ้นเรื่อยๆ หญิงสาวทั้งหมดลุกขึ้นพร้อมกัน ร่างกายบิดเบี้ยว ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูด แต่ไม่มีคำใดออกมา มีเพียงเสียงกรีดร้องนับสิบๆดังซ้อนทับกัน จนเกือบทำให้บวินสติแตก หยุด หยุดสักทีเถอะ ตอนที่ 15 เสียงกรีดสุดท้าย ไฟล์รายงานสุดท้ายของตำรวจบันทึกไว้เพียงว่า ร้อยตำรวจเอกปวิน หายตัวไปขณะสืบคดีหญิงสาวสาบสูญเชื่อมโยงกับบ้านร้างในป่า สิ่งเดียวที่พบคือ เครื่องบันทึกเสียงที่เปิดค้างอยู่ ในนั้นมีเสียงกรีดร้องยาวนาน และจบลงด้วยเสียงชายหนุ่มตะโกนว่า ช่วยด้วย แล้วไฟล์ก็ดับวูบไป
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่านี้ถูกใจหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมจุดที่ต้องแก้ไขกันได้นะครับ ใครมีเรื่องเล่าดีๆ อยากแนะนำสามารถมาแชร์เรื่องเล่าได้ที่ FANPAGE daixstory ส่งเรื่องเล่าของคุณมาเป็นบทความยาวๆ แล้วทางเราจะคัดเรื่องเล่าดีๆ มาเล่าให้ฟังในรายการนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ